สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดบ้านสารวัตรหมี จัดงานแต่งอลังการสมฐานะ เปิดบ้านสารวัตรหมี ใหญ่โตสมเป็นทายาทตระกูลดัง และแล้วก็มาถึงวันแห่งความสุขอีกวันสำหรับคู่ของนางเอกสาวคนเก่ง แพนเค้กเขมนิจจามิกร และแฟนหนุ่มสารวัตรหมี พันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ที่ล่าสุดได้จูงมือกันเข้าพิธีแต่งงานสุดอบอุ่นและชื่นมื่น น่ารักสุดๆ โดยล่าสุดในวันนี้แพนเค้กเขมนิจและสารวัตรหมี ซึ่งภายในงานช่วงเช้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว จัดเต็มความสวยหล่อละมุนละไม ในชุดที่จัดเตรียมมาอย่างเนียบ พร้อมเลี้ยงหลาน สินสอดไม่ใช่เรื่องสำคัญ แม่แพมถูกใจพี่หมี ดูแลแพนเค้กอย่างดีสม่ำเสมอ ลูกสาวทำอาหารไม่เป็นก็ทำกับข้าวให้ ล้างจานให้ แย้มพร้อมเลี้ยงหลาน แม่ก็เห็นว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว และตอนนี้ทั้งคู่ก็เรียนจบด็อกเตอร์กันเรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนเรื่องสินสอด แม่แพมบอกไม่ได้เรียกอะไรเลย เพราะพี่หมีก็ดูแลครอบครัวมาตลอด เรื่องสินสอดจึงไม่ใช่เรื่องสำคัญ ดูแลกันอย่างดีสำคัญที่สุด พ่อแม่พร้อมสนับสนุน ส่งกำลังใจ นอกจากนี้แม่แพมยังออกปากชื่นชมว่าที่ลูกเขยคนนี้ด้วยว่า พี่หมีเป็นคนที่น่ารักมาก สม่ำเสมอ ดูแลลูกสาวแทนแม่ได้ สบายใจได้เลย แพนทำอาหารไม่เป็น ก็ทำกับข้าวให้เองล้างจานให้ ทานข้าวตรงไหน พี่หมีก็ล้างจานให้ แพนไม่ต้อง พี่หมีทำกับข้าวให้ แพนก็จัดโต๊ะให้ทำหน้าที่ชดเชยกันได้ดี แม่แพมบอกว่าได้สอนวิถีแม่บ้านแบบเบสิกให้แพนไปบ้าง แต่โดยรวมเมื่อเขาอยู่ร่วมกัน เขาต้องตกลงกันเอง พี่หมีมีความเป็นพ่อบ้าน เขาได้หมด ออกนอกบ้านเขาก็เป็นแบบนี้ พี่หมีน่ารัก เขาน่ารักต่อเนื่องยาวนาน เขาก็ดูแลลูกเราได้ สบายใจไม่รู้สึกห่วง ถามว่าอยากมีหลานยายไหม แม่แพมบอกว่า เขาคงต้องคุยกันว่าจะมีหรือไม่มี ถ้าเขาพร้อมมี ตนเองก็พร้อมช่วยเลี้ยง แต่ถ้าเขาตัดสินใจยังไม่มีก็ไม่เป็นไร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามทูเดย์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ